พวกมึงรู้อะไรกันไหม ช่วงนี้ก็คือช่วงเทศกาล นะ เทศกาลใหญ่ของประเทศกัมพูชานะ แล้วก็จะมีแบบ กูเห็นแบบ คนงานคนงานที่กลับจากประเทศไทยแล้วก็มาทำงานที่ประเทศตัวเองนะ บางคนก็คือแบบ เพิ่งเข้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ทำได้ครึ่งเดือนนะบางคนก็ทำได้เดือนนึง หรือบางคนก็ทำได้แบบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่อะไรที่แบบกูเห็นรอยยิ้มไง เขาก็คงไม่เคยคิดนะว่า ทำงานในบ้านตัวเองเนี่ยมันจะได้แบบ ค่าแรงเนี่ยมันจะได้ขนาดนั้นนะ ก็คงคิดไม่ต่างอะไรกับมึงหรอกนะ โอ้โหมึงมึงคิดดูนะ บางคนเนี่ยมาทำโรงงานนะ ทำได้ครึ่งเดือน เบิกเงินได้ สองร้อยกว่าดอลลาร์นะหกเจ็ดพันบาทนะมึงคิดดูนะครึ่งเดือนนะ อืม แล้วก็ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยคือเอ้ยถ้าเป็นก่อสร้างนะ โอ้โหบางคนที่แบบ เชี่ยวชาญ เป็นช่างจากประเทศไทยมาเนี่ย ค่าแรงเนี่ย ดีดสูงเลยนะ พอได้เห็นเงินเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยคือแบบดีใจกันยกใหญ่เลยนะ ไม่คิดนะไม่คิดว่าแบบ ทำงานอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันรายได้มันดีขนาดเนี้ย
โอ้โหนะครับพี่น้องจ่าบอยนะ จ่าบอยโม้ไม่หยุดนะครับนะ
นะ ก็คือกูจะบอกว่า
หรือว่าโม้ไม่หยุดบอกว่าเนี่ยถ้าไม่แน่จริงเขาคงไม่เรียกกลับ
ถ้าเขาไม่แน่จริงนะ เขาไม่เรียกกลับหรอกครับ
นะ
นะ
บอยอดเห็นแล้วโอ้
แล้วมึงอย่ามาวัดไอ้คนที่
โหในความจริงก็คือ
ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยที่กลับไปแล้วมึง
โม้แล้วมโนขึ้นไปเองนะน่าจะเป็นม้าตกหรือเปล่าโอ้โหนะครับท่านผู้ชมหน้าด้านไม่หยุดนะครับพี่น้องไอ้บอยหน้าด้านไม่หยุดบอกว่าเนี่ยถ้าไม่แน่จริงเนี่ยก็คือเขาไม่เรียกกลับเนาะรายได้นี่ครึ่งเดือนก็สองร้อยดอลลาร์แล้วเราทำงานครึ่งเดือนก็เบิกได้สองร้อยดอลลาร์นะครับพี่น้องทำงานได้เยอะกว่าประเทศไทยโอ้โหนะเอาสมองส่วนไหนมาคิดนะเอาสมองส่วนไหนมาคิดไอ้บอยนะ
จับแล้วก็ถ่ายรูป
นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยก็เพราะมาจากเขมรนะเพื่อจะมาทำงานในประเทศไทยถ้าเขามีรายได้ดีขนาดนั้นเขาจะมาทำไมในประเทศไทยฮะ เขาจะมาทำไมคนเหล่านี้นะล้วนแต่ไม่มีงานทำนะไม่มีรายได้ถามว่าไปถ่ายสถานที่ ที่เขาทำงาน รายได้เยอะๆนะแล้วก็มาอวดนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยววันหน้านะบอยอดก็จะไปถ่ายสถานที่ที่รายได้วันละพันวันละหกเจ็ดร้อยเนี่ยมีนะไอ้บอยนะ มี วันละหกเจ็ดร้อยแปดร้อยอ่ะมันมี แต่ มันไม่ใช่ทุกงานนะถึงอย่างเช่นงานก่อสร้างเนี่ยเริ่มต้นสี่ร้อยบาทนะถึงห้าร้อยมันบอก แต่คนได้เยอะกว่า หกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยก็มีเยอะนะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยหนึ่งพันบาทเนี่ยก็มีแต่มันมีน้อยไง แต่เฉลี่ยปกติในประเทศไทยเนี่ย รายได้ จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ ต่ำๆเลยนะ มาได้ปั๊บนะมาปุ๊บได้ปั๊บ ซึ่งต่างจากไปทำงานเขมรนะ รายได้แบบนี้เนี่ย คือจะไม่มีหนึ่งมีงานแบบไรงานที่ใช้แรงหนักนะใช้เหมือนหมูเหมือนหมานะ ใช้เหมือนแบบว่าเหมือนทาสก็จะได้ห้าร้อยหกร้อยแต่ประเทศไทยเนี่ยมาหยิบนะนั่งขายเสื้อผ้านะหรือว่าเป็น ไอ พนักงานเสิร์ฟต่างๆสามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบนะ แต่ที่นู่นมันมีไหมล่ะนะงานเด็กเสิร์ฟนะร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านอาหารต่างๆมันมีไหมล่ะ เดือนละสามร้อยห้าสิบดอลลาร์เนี่ยหรือว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันไม่มีนะ ไอ้บอยมันไม่มีนะมันมีแค่งาน ก่อสร้างที่เป็นฝีมือนะแล้วบางทีมันก็ไปถ่ายนะท่านผู้ชมนะ มันไปถ่ายอะ ถ่ายอะไรนะ คนที่เขาไปรับเหมานะเขาไปสี่ห้าคนแบบนี้เขาได้หลายล้านเรียวแหละนะ แล้วเขาก็มาแบ่งกันนั่นมันมันไม่ใช่รายวันนะมันเป็นรับเหมาแล้ว รู้ไหมว่าผู้รับเหมาไทยนะเขารับเหมาเป็นพันล้านก็มีร้อยล้านก็มีห้าสิบล้านก็มีโครงการนะมันมีเยอะแยะนะ ผู้รับเหมาไทยอ่ะซึ่งมันต่างจากผู้รับเหมาเขมรนะที่เอาเมียเอาลูกนะเอาพ่อเอาแม่ไปแต่ผู้รับเหมาไทยเนี่ยบางคนในรับเหมาเนี่ยเป็นยี่สิบคนสามสิบคนนะ เขารายได้สิบกี่สิบล้านอ่ะนะแต่นี่คือ ไปเอารายได้ผู้รับเหมาอ่ะสี่ห้าล้านเนี่ย มาโชว์มาขิงนะไอ้บอยมันไม่ใช่ ไทยเนี่ย เหมือนบอกแหละไทยเขารักสงบนะแต่ทำไมทุกวันนี้ถึงรบไม่ขาดเพราะมันมีพวกมึงไง นะมันมีพวกไอ้ที่มารุกรานนะ เข้ามาแย่งนะอาชีพนะ อยากได้นะของไทยในเขมรนี่คืออยากได้ นะแต่ไม่ยอมรับ บอกได้เลยว่าสันดานเขมรเนี่ยอยากได้ของคนอื่นนะ แต่ไม่ยอมรับความจริงอย่างเช่น คนเขาเนี่ยลักลอบเข้ามาประเทศไทยนะ หิว นะ บอยนะ หิว ไม่มีไม่มีอาหารกินนะหิวโหยรายได้ไม่มีที่บ้าน ก็เลยดั้นด้นมาทำงานในประเทศไทย เพื่อจะมาเลี้ยงชีพนะบอยมาหารายได้นะถ้าเขามีอยู่บ้านเขาอ่ะ เขาก็คงไม่มาหรอกนะถ้ามีอยู่เขมรน่ะใครจะดั้นด้นมานะ จ้างนะบอยนะ ที่โดนจับจ้างว่าหัวละ หกพัน บาทนะบอยนะ ไม่ใช่เข้ามาฟรีๆนะ จ้างคนเขมรนะเอาลงมาส่ง เอาลงมาส่งให้ตำรวจจับ หกพัน บาทนะบอยนะ ไม่ใช่ว่าเดินเข้ามาฟรีๆนะ คือจ้างคนเขมรไม่จ้างคนไทยนะจ้างคนเขมรนะ แล้วไอ้บอยก็สงสัยว่าถ้าคนไทยไม่โทรไปเนี่ย เขาจะมาทำไมนะ แล้วรู้ไหมว่า คนเขมรเนี่ยมารองานในประเทศไทยเนี่ย มันเยอะขนาดไหนนะ เพราะนายจ้าง นะ บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไปยังไงมายังไงนะ บางทีก็อาจจะ มีพาสปอร์ตอยู่นะท่านผู้ชมมีมีวีซ่าอยู่แต่ลักลอบออกไปหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะแน่นอนแหละบอยเชื่อนะว่าปัจจุบันนี้คือพวกเหล่านั้นนะพวกที่โดนพวกที่ลักลอบเข้ามาคือไม่พ้นนะ ไม่พ้นเจ้าหน้าที่ เขาไม่โทรหรอกเนาะแต่พวกคุณน่ะหิวโหยนะ แล้วก็ไม่ได้ออกเงินให้นายจ้างก็ไม่ได้ออกเงินให้ด้วย พวกคุณน่ะ โดนจับนะ ในข้อหาอะไรเข้ามาเพราะอะไรหิวโหยนะท่านผู้ชมนะ บอยพูดเลยว่า เข้ามาเพราะความหิวโหยนะ ถ้าไม่หิวโหย ก็คือจะไม่หนีตายเข้ามาหรอกนะ เขาไม่หนีตายเข้ามาดอกบอย หิวโหยนะที่บ้านไม่มีงานทำก็ต้องยอมรับความจริงซะบ้างนะ เผื่อจะได้ฉลาดขึ้นไม่นั้นก็กินปลาเยอะๆเพราะว่า เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรไปน้องเนาะแบบว่า เหมือนคนที่อยู่ในรูอะนะ ถ้าถ้าพูดเหมือนภาษาลาวก็คือคนที่ไอ้มนุษย์ถ้ำนะมนุษย์ถ้ำเขมรก็คือไอ้บอยนี่แหละนะคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะบอยเขมรนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะเอาสำหรับคลิปนี้นะทุกคนที่เข้ามา ดูก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยยอด ทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอยยอดเองสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ